สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะ แล้วก็การทำงานนะคะ ที่จะทำงานร่วมกันกับกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะ แล้วก็ควอนตัมฟิสิกส์ได้อย่างไรนะคะ ก็อาจจะคล้ายๆกับคลิปที่เคยพูดที่ผ่านๆมา แต่ว่ามันจะตอกย้ำแล้วก็ชัดเจนแล้วก็ลงลึกเข้าไปอีกอีก step หนึ่ง เวลาที่คุณฟังคลิปเหล่านั้นมาแล้ว แล้วคุณมาฟังคลิปนี้มันจะทำให้คุณชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ก็ติดตามกันได้เรื่อยๆ แล้วก็ฟังไปเรื่อยๆ คือคอนเทนต์ของดิฉันก็จะเป็นแนวประมาณนี้ เพราะว่าวิธีคิดหรือ mindset ของเราเราจะตั้งไปที่ความสุข เมื่อเป้าหมายของความสุขนะคะ มันจะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าจิตใต้สำนึกของคุณไม่เปลี่ยน เพราะจิตใต้สำนึกของเรานะคะ มันจะขับเคลื่อนจิตวิญญาณของเรา มันจะสั่งเราให้ทำงานแบบ automatic อย่างที่เราไม่รู้ตัวมันจะเป็นอัตโนมัติ ดังนั้นถ้าคุณไม่สามารถเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณได้ มันจึงทำให้การที่เราไม่เปลี่ยนจิตใต้สำนึก มันก็จะไม่เปลี่ยน action พอไม่เปลี่ยน action result ก็คือผลลัพธ์มันก็จะไม่ได้ตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ก็คือความสุข ดังนั้นนะคะวันนี้คอนเทนต์มันจะเกี่ยวกับความสุข แต่มันมีความจำเป็นว่าการที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้รับความสุข คุณจะต้องเปลี่ยนจาก mindset ของคุณก่อน จากข้างในของคุณก่อน จากวิธีคิด จากการเปลี่ยนสมองของคุณก่อน แล้วให้คุณเชื่อให้คุณเปลี่ยนอารมณ์ เปลี่ยนความรู้สึก แล้วเมื่อ subconscious คุณจิตใต้สำนึกคุณมันตระหนักมันตื่นรู้ แล้วมันจับตัวเองได้ มันจะไม่แสดงอะไรที่เป็น automatic ออกมาเอง พอมันจะเริ่มเป็น automatic ถ้าคุณมีสติคุณจับมันได้ คุณจะรู้เท่าทันตัวเอง พอคุณรู้เท่าทันตัวเอง คุณจะเปลี่ยน action ให้ไปทำอย่างอื่น หรือเปลี่ยนโฟกัสให้ไปทำอย่างอื่น ที่ไม่ตามจิตใต้สำนึก ดังนั้นมันถึงจะส่งผลให้คุณเปลี่ยนผลลัพธ์ได้นะคะ ดังนั้นวันนี้ดิฉันก็เลยต้องมาตอกย้ำเรื่องเหล่านี้ เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึก เพื่อให้มันชัดเจนและเคลียร์ และเราจะถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ มันจะเปลี่ยนได้ทุกเรื่องเลยค่ะ มันจะไม่ได้เกี่ยวเฉพาะกับความสุขนะคะ มันจะเปลี่ยนทั้งเรื่องของการเงิน ความสัมพันธ์ ผู้คน ความเป็นอยู่ อะไรต่างๆในชีวิตเราทั้งหมดนะคะ นี่มันเป็นแก่นจริงๆนะคะ คือเป็นแก่นของมันอย่างแท้จริงในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองทางด้านไหนนะคะ ก็เหมือนที่ได้พูดคุยกล่าวมาแล้วนะคะ ข้างต้น คืออย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ การที่เรานะคะทำ action ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรานี่นะคะ มันมาจากการที่เราเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ จากการสั่งสอนการเรียนในมหาลัยการเรียนตั้งแต่วัยเด็กพ่อแม่สั่งสอนครอบครัวหรือว่าจากการเห็นเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องอะไรที่มันหล่อหลอมให้เป็นเรานะคะ เอาอย่างนี้ปูกันตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลย คือมนุษย์เรานะคะ เกิดขึ้นมาบนโลกนี้ใช่ไหมคะ มนุษย์เราจะไม่มีอะไร ทุกคนจะเป็นศูนย์เหมือนกันหมด ว่างเปล่าไร้ซึ่งความหมายเหมือนกันหมดนะคะ ทำไมทางพระพุทธศาสนาถึงได้บอกว่าเราก็เลยจำระลึกชาติไม่ได้ เราก็เลยจำอะไรไม่ได้ เพราะว่าถ้าทุกคนจำอดีตชาติได้นะคะ จำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตได้ มันก็จะทำให้ พอเราเกิดในชาตินี้มันก็จะ ต้องมาเรียนรู้ในครอบครัวใหม่ในการที่เราจะต้องเจอสิ่งใหม่ๆ มันก็จะกลายเป็นจำอันเก่ามาแล้วก็มามีอันใหม่ด้วย มันก็จะทำให้เราสับสนในชีวิต เห็นไหมคะว่าเราเคยได้ยินเรื่องเล่าใช่ไหมคะว่ามีคนระลึกชาติได้ แล้วมันก็มีอยู่สองอย่างนะคะ หนึ่งอาจจะดีตรงที่ว่าเรารู้ว่าเราเป็นใครในอดีต เรารู้ว่าใครเป็นพ่อแม่เราในอดีตนี่นั่นนู่น แต่คำถามคือแล้วมันดียังไงกับการที่เราจะมีชีวิตต่อไปนะคะ แล้วทั้งจะมีครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่ ส่วนหนึ่งก็ไปคิดถึงครอบครัวเดิม แล้วก็จะเริ่มต้นกับครอบครัวใหม่บางทีคนที่ระลึกชาติได้แบบนั้นก็จะสับสนในตัวเองเช่นกัน แล้วบางครั้งการที่จะตัดสินใจทำอะไรมันก็จะมีจิตใต้สำนึกเดิมๆหรือจิตวิญญาณเดิมๆซึ่งอยู่ในตัวเราเนี่ยมันตามมาด้วย แสดงว่าเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ยากกว่าเราอีก เพราะว่าถ้าเขาจดจำสิ่งเหล่านั้น แล้วเขาก็มีอารมณ์ความรู้สึกกับมันอยู่ แล้วเวลาที่เขาแสดงผลมันก็เหมือนเขาเอาอดีตนะมาแสดงผลตอนนี้คือเป็นการที่เขาจะเปลี่ยนได้ยากกว่าเรา เพราะเขามีอดีตที่มัน ซับซ้อนแล้วมันยาวนานกว่าเรา นึกออกไหมคะ ดังนั้นนะคะ ในทางของวิทยาศาสตร์ หรือไสยศาสตร์ก็ตามแต่นะคะ เราก็เลยเกิดมาบนโลกใบนี้ทุกคนก็เลยจะต้องลืมอดีต ทุกคนก็เลยต้องเซตศูนย์เหมือนกันหมด เราจะไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงทั้งนั้นนะคะ ทุกคนก็จะว่างเปล่าไร้ซึ่งความหมายใช่ไหมคะ แต่ทีนี้นะคะพอเรานะคะได้ถูกการเลี้ยงดูอบรมสั่งสอนหรือประสบการณ์การพบเจอสิ่งต่างๆในชีวิต เราก็เลยได้ข้อมูลต่างๆนะคะ ซึ่ง มันก็จะมีนะคะอยู่อยู่จริงๆแล้วมันจะมีจิตใต้จิตสำนึกนะคะ จิตใต้สำนึก จิตเหนือสำนึก จิตเดิมแท้นะคะ มันจะมีอยู่หลายๆคำด้วยกันเนาะในทางจิตวิทยา แต่วันนี้นะคะมันนำมาส่งผลแล้วมันสำคัญนะคะ อยู่สองคำใหญ่ๆก็คือคำว่าจิตสำนึกและจิตใต้สำนึก คือเวลาที่เรานะคะเรียนรู้อะไรนะคะ เข้ามาในตัวเรา สมมุติว่าเราเราถูกสอนเรื่องนี้ขึ้นมาปั๊บนะคะ มันจะทำให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี มันจะตระหนักรู้ก่อน อันนี้เราจะเรียกว่าจิตสำนึก แต่จิตสำนึกนะคะ มันจะไม่บันทึกผล คือจิตสำนึกมันจะรับมาแล้วเราก็รู้นะตอนนั้น แล้วมันก็จะผ่านไป นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นจิตใต้สำนึกมันก็เลยจะต้องส่งนะคะ สารนี้ไปที่จิตใต้สำนึก เพื่อที่จะเก็บ memory นะคะ คือจิตใต้สำนึกมันจะเก็บ memory ทุกๆอย่างนะคะ ที่จิตสำนึกนะคะ รับรู้แล้วส่งเข้าไป และจิตใต้สำนึกมันจะแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรที่ถูกอะไรไม่ถูกอะไรดีไม่ดี มันจะแยกแยะไม่ได้ว่าอะไรถูกผิดอะไรดีไม่ดีนะคะ ดังนั้นมันจะเก็บทุกอย่าง และมันจะเชื่อว่าสิ่งที่มันเก็บทั้งหมดนะคะ เป็นสิ่งที่ดีหมด คืออันนี้เป็นเรื่องของจิตใต้สำนึก คือมันจะแยกแยะไม่ได้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก บางอย่างที่คุณถูกรับรู้มาแล้วมันเป็นเรื่องที่ผิด แต่จิตใต้สำนึกมันจะแยกแยะไม่ได้ มันเลยไม่รู้ว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูก มันจะรู้แค่ว่ามันจะเก็บไว้ และมันจะเข้าใจว่าเออนี่คือฐานข้อมูลของคุณนึกออกไหมคะ สมมุติว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่ดีก็เก็บเข้าไป มันก็อาจจะเป็นฐานข้อมูลที่ดีไป แต่ในชีวิตของเราเราเลือกไม่ได้ เราก็เลยจะกลายเป็นได้ทั้งข้อมูลที่เป็นบวกและก็เป็นลบ คือทั้งดีและไม่ดีเข้าไปในชีวิตของเรา พอเราได้ทั้งข้อมูลที่ดีและไม่ดีเข้าไปนะคะ มันก็เลยทำให้เราเก็บเข้าไปในจิตใต้สำนึก จิตสำนึกส่งเข้าไปเก็บในจิตใต้สำนึก พอจิตใต้สำนึกเก็บนะคะ หมักหมมเข้าเป็นเวลา สามสิบ ปี สี่สิบ ปีที่เรามีชีวิตอยู่นี่ค่ะ มันก็เลยแบบ อัดแน่นนะคะ ทุกอย่างคลังข้อมูลของเรามันจะใหญ่มาก ทีนี้เวลาที่เรานะคะ เจอสถานการณ์ต่างๆเกิดขึ้นนะคะ เราก็เลยจะต้องไปขุดขุดเอาฐานข้อมูลนะคะ ที่มีอยู่ในตัวเรา เหมือนตัวเราก็เป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวใช่ไหมคะ เราก็จะมีแบบข้อมูลต่างๆที่อยู่ในตัวเรา ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคอมพิวเตอร์อีกตัวนึง คนนั้นอาจจะมีประสบการณ์ มีฐานข้อมูล มีการเลี้ยงดู มีอะไรที่แตกต่างจากเรา เขาก็จะมีฐานข้อมูลของเขาอีกอันนึง แล้วส่วนอีกคนนึงก็เป็นฐานข้อมูลของเขานะคะ อีกอันนึง คือคนเราก็เลยจะมีฐานข้อมูลที่ไม่เหมือนกัน แต่แน่นอนว่าโดยค่านิยมปรัชญาศาสนาทางสังคม มันอาจจะมีความสอน คำสอนบางอย่างหรือความเชื่อบางอย่างที่มันอาจจะคล้ายคลึงกันถ้าเราอยู่ในสังคมเดียวกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาก็จะได้รับรู้บางสารซึ่งตรงกับเรา บางสารซึ่งไม่ตรงกับเรา มันก็จะกลายเป็นการรับรู้มากน้อยที่แตกต่างกันตามสัดส่วนของแต่ละคนออกไป ทีนี้พอเรานะคะมีฐานข้อมูลอย่างนี้ ทีนี้เวลาที่เราเจอสถานการณ์อะไรปุ๊บนะคะ อย่างที่บอกจิตสำนึกมันจะแค่รับรู้ แล้วมันก็ไม่ได้จดจำอะไร มันรับรู้ว่านี้ผิดถูก แล้วก็ประเมินประมวลผล แล้วก็จบ แต่มันจะไม่เก็บข้อมูล มันจะส่งเข้าไปในจิตใต้สำนึกเพื่อเก็บข้อมูลใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่เรานะคะเจอสถานการณ์ เราจะไม่ได้ใช้จิตสำนึกนี่ออกมาปฏิบัติการ เพราะว่าจิตสำนึกนะคะ มันจะมีอยู่แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะนำมาใช้นะคะ แต่ว่าไอ้ที่มันนำมาใช้มันจะถูกขุดเข้าไปแล้วมันจะก็ไปเลือกนะคะ แฟ้มข้อมูลจากจิตใต้สำนึกนะคะ ขึ้นมา แล้วมันก็จะเลือกแฟ้มข้อมูลนะคะ ที่จะตรงกับสิ่งที่เราเคยเจอมาในอดีตแบบนี้ มันก็จะบอกว่าเธอจะต้องแก้ปัญหาแบบนี้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่เธอเคยเจอมาแล้ว เป็นเรื่องที่เธอเคยผ่านมาแล้ว แล้วเธอเคยแก้ปัญหานี้แล้ว เธอต้องทำแบบนี้ มันก็เลยจะ หยิบตรงนั้นนะคะขึ้นมาในความคิดของเรา พอเราคิดอะไรขึ้นมาปั๊บ เพราะฉะนั้นนะคะ สมองจึงเป็นตัวกำหนดความคิดนะคะ ภาษาของสมองเลยจะกำหนดความคิดนะคะ แต่ว่าภาษาของร่างกายนะคะ ก็คือการที่กำหนดความรู้สึกและก็อารมณ์นะคะ ความรู้สึกและอารมณ์มันจะแสดงออกทางร่างกาย แต่ว่าความคิดนะคะ มันจะแสดงออกอยู่ในสมองของเรา ดังนั้นนะคะ เวลาที่เรานะคะ เลือกแฟ้มข้อมูลขึ้นมาสมองมันจะสั่งการก่อนว่าให้ทำแบบนี้นะ พอมันสั่งการปุ๊บนะคะ มันก็จะเกิดการสั่นสะเทือนของคลื่นพลังงานนะคะ นี่นี่แหละที่มันจะไปโยงใยกับควอนตัมฟิสิกส์ เพราะควอนตัมฟิสิกส์นะคะ มันคือการสั่นสะเทือนของทุกอย่างสสารทุกอย่างบนโลกนี้แม้กระทั่งตัวเราก็เป็นสสาร คือโมเลกุลที่เล็กกว่าสสารเข้าไปอีกที่มันสั่นสะเทือนทุกอย่างในโลกนี้นะคะ เขาบอกว่าทุกอย่างมันเป็นพลังงานหมด มันเป็นคลื่นพลังงานหมด มันจะสั่นสะเทือนหมดทุกๆอย่างค่ะ อันนี้อาจจะสั่นสะเทือนเท่านี้ อันนี้สั่นสะเทือนเท่านี้ทุกอย่างจะมีคลื่นพลังงานสั่นสะเทือนทุกๆอย่างบนโลกนี้นะคะ นี่คือวิทยาศาสตร์นะคะ ควอนตัมฟิสิกส์ ทีนี้มันก็เลยมาโยงกับ อ่า The Secret ก็คือการที่คุณนึกถึงมันคิดถึงมันนะคะ พอคุณคิดถึงสิ่งนั้นปุ๊บ แต่นะคะ เราอย่าลืมว่าการที่เราคิดนะ มันก็มาจากฐานข้อมูลเดิมคือจิตใต้สำนึกของคุณที่คุณนะคะ เก็บมันไว้ในแฟ้มความคิดของคุณนี่แหละ ที่มันนำออกมาใช้ มันก็เลยถูกดึงออกมาปุ๊บ แล้วมันก็คิดว่าให้ทำอย่างนี้นะ พอทำอย่างนี้ปุ๊บ สมองคิดแล้วมันก็จะสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนนะคะ พอมันสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนมาให้ร่างกายรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนั้น ร่างกายนะคะก็จะเกิดอารมณ์และความรู้สึก เช่น ถ้าสมมุติว่า มีคนมาว่าคุณ อ่ะ สมมุติมีคนมากล่าวหาคุณมาด่ามาว่าคุณปุ๊บ แฟ้มข้อมูลนะคะ จิตใต้สำนึกมันก็จะขุดขึ้นมาว่า ถ้ามีคนมาพูดแบบนี้ให้เธอมากล่าวมาว่ามากล่าวแบบนี้นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเธอจะต้องโต้ตอบนะนะคะ อันนี้คือแฟ้มข้อมูลมัน มันถูกผุดขึ้นมาความคิดมันถูกสั่งการแบบนี้ แล้วมันจะสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนปุ๊บปุ๊บเข้าไป เราก็เลยนะคะ จะสั่นสะเทือนที่แรงและมันก็จะเกิดการโกรธ พอมันเกิดการโกรธนะคะ มันก็จะสั่งมาที่อารมณ์ว่าเราโกรธ เรารู้สึกโกรธ พอเรารู้สึกโกรธนะคะ อารมณ์มันจะเป็นอารมณ์โกรธฉุนเฉียว แล้วมันก็จะสั่งนะคะ ให้ ความรู้สึกของเราหรืออารมณ์ของเราคือโกรธนะคะ เราก็จะมือไม้เราก็จะสั่น เราก็จะแบบว่า อยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องทำอะไรออกไป เรา เราต้องด่าเขาคืน เราต้อง ว่าให้เขาคืน เราต้องอะไรมันจะเป็น automatic เลย แล้วถ้าคุณนะคะ จับมันไม่ได้หรือคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ ถ้ามันมาจากสัญชาตญาณเดิมหรือว่าจิตใต้สำนึกนะคะ ที่มันขุดออกมาหรือจิตวิญญาณของคุณที่มันฝังนี่แหละค่ะ คือสันดานนิสัยขออภัยนะคะ ที่ใช้คำนี้มันจะเข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่เราทำเป็นนิสัยเป็นเวลาที่ยาวนานมันจะฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึก แล้วมันก็จะเกิดนะคะ การที่เราเรียกว่าเป็นสันดานดิบของเราหรือเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่มันอยู่ในตัวเราเป็นเป็นการเป็นตัวเรานั่นแหละค่ะนะคะ ขอใช้คำนี้เลยนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่สุภาพคือมันจะได้เข้าใจได้ชัดเจนตรงจุด พอเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เลยจะ pop up ขึ้นมาเลยว่าเราต้องด่ากลับคืน เราต้องพูดกลับคืน เราก็จะเถียงเขากลับคืนไปหรือพูดกลับคืน เราจะไม่ยอม เราจะคือเราจะต้องพูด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  เพราะให้มันระเบิดอารมณ์ออกไปแบบนั้นนะคะ อันนี้คือเราจะทำตาม automatic เพราะจิตใต้สำนึกมันสั่งการแบบนี้นะคะ แต่ถ้าคุณนะคะ ต้องการเปลี่ยน ต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิต แล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงคะ พอคุณทำแบบนั้นไปเหมือนเดิมใช่ไหม มันก็จะเกิดการทะเลาะกัน พอเกิดการทะเลาะกัน คุณกับเขาก็จะมองหน้ากันไม่ติดเป็นโกรธกัน เขาก็จะไม่พูดกับคุณ คุณก็จะไม่พูดกับเขา ก็กลายเป็นการโกรธกันไปเป็นปีเป็นชาติ แล้วบางครั้งก็ตัดขาดความเป็นเพื่อนกันไปเลยแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วพอคุณไปเจอเหตุการณ์ซ้ำๆเดิมๆแบบนี้อีก คุณก็จะไปทำอย่างนี้อีกกับคนต่อไป มันก็จะเกิดผลลัพธ์แบบนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอด นึกออกไหมคะ อันนี้คือจิตใต้สำนึกของเรา มันสั่งการ pop up มาแบบนี้ ทีนี้ค่ะ การที่คุณจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตามแต่นะคะ อันนี้ดิฉันยกตัวอย่างเรื่องของอารมณ์โกรธนะคะ แต่ถ้าเป็นอารมณ์อื่น อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณนะคะมีจิตใต้สำนึกนะคะ คือคุณถูกสั่งสอนมาว่าคุณต้องเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ คุณจะต้องไม่ยอมคน คุณต้องเป็นคนฉลาด คำว่าฉลาดนะคะ ในการใส่ความหมายของการเลี้ยงดูของคุณก็อาจจะบอกว่าอย่าให้ใครมาหลอกเราได้ อย่าให้ใครมาอ่าโกหกเราได้ เราต้องเป็นคนฉลาดทันคนนะ เพราะฉะนั้นพอเราเป็นคนทันคน เราเลยจะไม่ไว้ใจคน นึกออกไหมคะ เราก็เลยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจผู้คน แล้วก็จะกลายเป็นคนที่กลัวคนอื่นนะคะ จะมองว่าตัวเองโง่อะไรแบบนี้ คือ คือสมมุติเราถูกฟีดข้อมูลแบบนี้ในการเลี้ยงดูมาตลอด ทีนี้พอคุณไปเจอเหตุการณ์อะไรก็ตามแต่นะคะ คุณก็จะกลายเป็นแบบว่าแอนตี้ไว้ก่อน หรือว่าปิดหูปิดตาไว้ก่อน เราก็ไม่เชื่อ คุณจะเชื่อคนยาก เพราะคุณจะคิดว่าคนทุกคนจะมาหลอกคุณ หรือว่าคุณต้องฉลาดกว่าเขา คุณจะต้องเชื่ออะไรยากแบบนี้นะคะ พอเป็นแบบนั้น มันก็ทำให้คุณนะคะมีมีความคิดแบบนี้ขึ้นมา แล้วสิ่งที่คุณจะแสดงออกหรืออารมณ์ของคุณที่จะแสดงออกคุณก็จะแสดงสีหน้าท่าทางหรือว่าการกระทำที่ที่เหมือนกับว่าไม่จริงหรอกมันเป็นไปไม่ได้หรอกมันไม่ใช่หรอกนี่นั่นนู่นคือคุณก็จะต้องแสดงแบบนั้นออกมาก่อนตลอดโดยที่จริงๆแล้วคุณอาจจะคิดหรือไม่คิดก็ตามแต่ด้วยจิตใต้สำนึกของคุณน่ะมันจะถูกสอนออกมาหรือมันจะสั่งมาว่าให้คุณต้องทำแบบนั้นนะคะทีนี้ ทุกเรื่องค่ะเรื่องความรักเช่นกันสมมุติว่าคุณนะคะมีประสบการณ์คุณเคย อ่าเจอคนที่ ที่อะสมมุติว่าคุณอาจจะเคยแบบว่ามีแฟนแล้วแฟนคุณไปแชทหรือไปคุยอะไรนะคะกับผู้หญิงคนอื่นแล้วคุณก็ไปจับได้ว่าเขาไปคุยกับผู้หญิงคนอื่นคุณเลยมีอ่าจิตใต้สำนึกคือมันก็เลยกลัวนะคะการที่คุณเห็นแฟนคุณสมมติว่าคุณมีแฟนคนใหม่หรือว่ามีสามีอะไรก็ตามแต่ถ้าเขากำลังแชทหรือคุยกับใครอยู่ สมองคุณมันจะถูกคิดไปแล้วว่าเขากำลังคุยกับผู้หญิงคนอื่นหรือเขาคุยกับใครนอกใจคุณมันจะ pop up คือจิตใต้สำนึกมันจะผุดขึ้นมามันจะเป็นวิธีคิดแบบ automatic เลยว่าเฮ้ยแฟนคุณกำลังคุยกับใครอยู่คุณจะไม่เชื่อใจเขาพอคุณไม่เชื่อใจปุ๊บ action มันจะออกมามันจะแสดงอารมณ์นะคะไม่พอใจไปว่าเขาไปนั่นไปนี่มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้แล้วในความเป็นจริงนะคะเขาอาจจะคุยจริงๆหรือไม่คุยจริงๆก็ได้หรือจริงๆแล้ว อาจจะมันอาจจะมีแหละคนก่อนอาจจะเป็นแต่คนนี้อาจจะไม่เป็นแต่การที่คุณคิดอย่างนี้อยู่เสมอๆมันก็เลยเหมือนว่าทำให้คำตอบมันเป็นแบบเดิมๆตลอดแล้วการ action ของคุณก็จะเป็นแบบเดิมทีนี้พอ action แบบเดิมผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบเดิมมันก็ทำให้คุณเกิดการทะเลาะกันนี่นั่นนู่นผลสุดท้ายบางทีอาจจะต้องเลิกลากันไปเพราะเรื่องนี้เหมือนเดิมแบบนี้นึกออกไหมคะทีนี้นะคะ อดีตมันจะเป็นยังไงหรือเรื่องราวต่างๆเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงมันไม่ได้หมายความว่าทุกๆเหตุการณ์ที่เราเห็นมันจะเป็นเหมือนกันหรือทุกๆเหตุการณ์ที่เราเจอมันจะเป็นเหมือนเดิมคือทุกอย่างมันสามารถสร้างได้ใหม่หมดมันสามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ได้หมดมันสามารถเป็นไปในรูปแบบใหม่ได้ทั้งหมดแต่ถ้าคุณเป็นคนเดิมความคิดของคุณมันยังเป็นฐานคิดเหมือนเดิมการ action ของคุณมันยังเป็นแบบเดิมมันก็เลยกลายเป็นวิธีคิดคุณแบบเดิมมันเลยไปตัดสินเรื่องนั้นแบบเดิมๆนึกออกไหมคะแล้วมันก็กลายเป็น action มันก็เลยกลายเป็น action เดิมผลลัพธ์มันเลยกลายเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าคุณก็จะถูกทำแต่แบบนี้อยู่ตลอดไปมันเลยกลายเป็นผลลัพธ์เรามันเลยไม่เปลี่ยนมันก็วนอยู่แต่ตรง loop เดิมนึกออกไหมคะดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นความรักนะคะชีวิตความสุขการงานเพื่อนฝูงครอบครัวก็ตามแต่ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนความสัมพันธ์เหล่านั้นหรือเปลี่ยนทุกอย่างให้มันดีขึ้น การที่คุณจะมีกฎแห่งแรงดึงดูด คุณเป็นคนจินตนาการดีมาก คุณเป็นคน เข้าใจเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดดีมาก คุณเข้าใจเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์ว่าทุกอย่างจะสั่นสะเทือนหมด แล้วคลื่นความถี่เหมือนกันสั่นสะเทือนเหมือนกันนะคะ มันจะเป็นคลื่นพลังงานที่ดึงดูดเข้าหากัน มันจะอยู่ใน vibration เดียวกัน เราเป็นคนดีคิดดี เราก็จะจูนแต่คนที่คิดเหมือนกันกับเรา คนดีคิดดีมาคุยกับเรามาเจอกับเราอยู่ใน way เดียวกันกับเรา ถ้าเราเป็นคนคิดลบ เราก็จะไปจูนเอาคนที่ลักษณะคิดลบช่างขี้นินทาขี้อิจฉามาหาเรา เราก็จะคุยกับคนนั้นรู้เรื่อง เพราะว่าฐานของ อ่า วิธีคิดหรือว่าคลื่นความถี่มันตรงกันนะคะ นึกออกไหมคะ มันจะคุยกันรู้เรื่องภาษาเดียวกันว่างั้นเถอะ แต่ถ้าคุณนะคะ เข้าใจทุกอย่างอย่างถ่องแท้แล้ว ถ้าคุณนะคะใช้กฎแห่งแรงดึงดูดหรือใช้เรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะคะ คุณรู้ว่ามันต้องใช้ยังไง แต่ที่มันยังใช้ไม่สำเร็จหรือมันเป็นอุปสรรคที่ขัดขวางคุณ คุณอยู่อีกเรื่องนึงนะคะ ก็คือการที่เรานะคะไม่เปลี่ยนจิตใต้สำนึกหรือไม่เปลี่ยนฐานเดิมโครงสร้างเดิมไม่เปลี่ยนรากเหง้าไม่เปลี่ยนการเป็นเดิมของคุณนี่แหละ มันเลยกลายเป็นเวลาที่คุณคิดหรืออะไรมันก็จะออกไปแต่แนวเดิมแบบเดิมทุกอย่าง ดังนั้นค่ะ การเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่ถ้าคุณอยากให้ได้ผลลัพธ์นะคะ คุณต้องกลับมาเปลี่ยนที่จิตใต้สำนึกของคุณ หรือว่าจิตวิญญาณของคุณนี่แหละนะคะ เพราะคำว่าจิตใต้สำนึกพอเราถูกถูกมันกลายเป็นจิตใต้สำนึกมันถูกฝัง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 ข้อมูลไปอย่างแบบมากแล้วเราก็เป็นฐานข้อมูลที่ใหญ่แล้วนี่มันก็คือจิตวิญญาณดวงนั้นของคุณนั่นแหละคือการเป็นคุณ จิตวิญญาณของคุณนี่แหละค่ะการที่คุณมีจิตวิญญาณคิดนะคะเป็นผู้ให้เป็นคนดีเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคุณมีจิตวิญญาณของการที่เป็นคนเอารัดเอาเปรียบเป็นคนคิดเล็กคิดน้อยเป็นคนขี้อิจฉาริษยามันก็คือจิตวิญญาณนี่ค่ะมันก็เป็นคำเดียวกันกับจิตใต้สำนึกนั่นแหละแต่มันเป็นจิตใต้สำนึกที่ฝังคุณยาวนานมันก็คือดวงจิตวิญญาณคือเป็นจิตวิญญาณหนึ่งเดียวของคุณนี่แหละค่ะดังนั้นนะคะคุณจะใช้คำว่าจิตวิญญาณก็ได้หรือคุณจะใช้คำว่าจิตใต้สำนึกของคุณ มันก็คือคำว่า สิ่งที่มันอยู่ในจิตวิญญาณของคุณนั่นแหละออกมาก็ได้ค่ะ เมื่อคุณไม่เปลี่ยนจิตใต้สำนึกของคุณ มันก็ยังจะส่งผลถึงความคิดแล้วมันก็จะส่งผลถึงการกระทำอารมณ์ความรู้สึกแล้วมันก็จะ action ออกไป result ก็จะเป็นแบบนั้นผลลัพธ์เป็นแบบนั้นเสมอดังนั้นนะคะถ้าคุณเข้าใจแค่เรื่องของการรู้ว่าจิตใต้สำนึกเป็นยังไงแล้วคุณเปลี่ยนเฉพาะคำว่าจิตใต้สำนึกของคุณได้นี่ คุณจะเปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนทุกอย่างในโลกนี้ในสิ่งที่คุณเป็นได้ทั้งหมดในชีวิตค่ะดังนั้นนะคะการที่เราจะเปลี่ยนอะไรก็ตามแต่บนโลกนี้เราต้องเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเราให้ได้ก่อนที่เราอยู่มา สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ยถ้าเราเปลี่ยนมันได้ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนหมดดังนั้นค่ะ มันก็เลยจะกลายเป็นมันมีวิธีเปลี่ยนอยู่นะคะ อย่าง อย่างที่เคยแชร์มาในคลิปก่อนๆ แล้วเวลาที่เราจะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เราก็เลยต้องจับตัวเองได้ว่าตอนนี้เราคิดยังไง พอเราจับตัวเองได้เรารู้เท่าทันมัน เราก็ไม่ทำแบบออโตเมติกที่มันเคยบอกเรา เราจับได้ แล้วเราก็คิดแบบใหม่ว่าเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ว่าเราจะไม่แก้ปัญหาแบบเดิม พอเราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ วิธีคิดของเรามันจะเป็นวิธีคิดแบบถูกต้อง หรือว่าวิธีคิดของคนที่สำเร็จ หรือคนที่คิดบวก หรือคนที่มีความแต่ความเป็นไปได้ใหม่นี่ เวลาที่เรา action ใหม่ มีการเป็นใหม่ ผลลัพธ์มันก็จะกลายเป็นเปลี่ยนไปใหม่ นะคะ มันจะเป็นแบบนั้น ดังนั้น เราถึงจะเปลี่ยนตัวเองได้ค่ะ แล้วในคลิปหน้านะคะ คลิปถัดจากนี้นะคะ ถ้าคุณติดตามดิฉันนะคะ ดิฉันจะมาเล่าว่าแล้ว step การเปลี่ยนจิตใต้สำนึกนะคะ มันจะต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งจะพูดในคลิปหน้า ถ้าพูดในคลิปนี้มันจะยาวเกินไปนะคะ เพราะว่าคลิปนี้ก็เกือบ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยวไปฟังในคลิปหน้านะคะ ก็เอาเป็นว่านะคะ วันนี้ถ้าคุณฟังมาทั้งหมด คุณน่าจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนจากจิตใต้สำนึกยังไงได้บ้าง แล้วถ้าฟังดิฉันมาตลอด มันจะเกิดความเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดิฉันมีคอร์สเรียนฟรี คอร์สสั่งจิตพิชิตความสุขทัก ไลน์ แอดนะคะ ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้มาได้นะคะ ลงทะเบียนฟรีนะคะ แล้วก็ติดตามดิฉันได้ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram นะคะ เพจ แล้วก็ YouTube นะคะ ทุกช่องทางที่ขึ้นหน้าจอ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันในคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ สิ่งหนึ่งนะคะ คือคุณต้องเลือกสื่อที่คุณเสพ เลือกฟังคนที่คุณอยากจะเป็น เลือกฟังอะไรที่มันจะให้ข้อมูลฐานข้อมูลใหม่กับคุณ คุณถึงจะเปลี่ยนจิตใต้สำนึกได้ และดิฉันเป็นฐานหนึ่ง เป็นช่องหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลที่จะเปลี่ยนนะคะ วิธีคิดของคุณได้ ถ้าคุณนะคะอยากมี สื่อหรือคอนเทนต์นะคะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ติดตามช่องดิฉันเลยค่ะ คุณจะไม่ผิดหวังนะคะ แล้วพบกันนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันมนัสนันท์ครูสอนจิตวิทยาความสุข ต้องลาเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย